ตัวนั้นมีโกรดอ่ะเอาว่าจะเอาว่าจะเอาป่วยอยู่กดตายกดตายกดตายกดได้หมดแล้วนะได้๋เดี๋ยวนต้องทำไรฝากได้ไปหนึ่งอ่ะมามาหนัวมาหนัวมาหนัวตัวเว่อ ไปไปดันแน่ดันแน่เอ้ยเดี๋ยวมันต้องเอาเวนิต้าโหวะโหช่องดีกว่าปะใช่ได้ได้ได้ดีกว่าพี่แันพี่แดนเดี๋ยวโหซ้ายโหซ้ายให้ตุ๊บเองบ่เลยพี่ดันพี่ดันช่วยหน่ยช่วยซ้ายหนยอะอ่อไหนอ่อไหนซ้ายซ้ายผมเมนิต้าซ้ายเจ๊ตา เมตาหนึ่งเมตาหนึ่งผมตายมีซับเลี้ยงเฮ้ยชิบหายละพี่กูโดนก็ใช่มันมันเลือกอะวะทุกแมปมีเหวอะไอ้เป็นเจ้าหนึ่งเออมันตอนตีมันพูดอยู่อะแมปไหนมีเหวบ้างวะเฮ้ยให้ให้ให้ยเฮ้ย เรอบทให้ดนึงเราเดินูเดินเมนะผมขึ้นบันไดหนึ่งหนึ่งาหนึ่งาหนึ่งเรือรถเรือรดตดรถตีรถตดรถโอ้

โอ้หปานใส่ฟ้าแลบตุคนเดียวเบะใช้เวนเตอร์มีเวนเจอร์ของเวนเจอร์ใช่ปะมีเวนเจอร์ปะมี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 เวนเจอร์บอมลองดีบอมลองดูว่าบอมมีทักอย่ไงเนี่ยโอ้มีปะ พี่แวเดินเดินกับผมหน่อยเยเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนมันแต่มีเมวต้องรีบเด่นนะคุณดนดึงคุณเดินมาหน่ะเราเราไม่มีตีสู้เลยตีเราหน่อยเป็นเจนแมวโล แคบนะเอเลี่ยเดี๋เล่นยากเดี๋ยวชั่ตีเดี๋ยรีบเปลี่ยนเลยแหละเป็นเจอมันเซตอยู่ไหนวะขวาขวาผมเนี่ยเขาชอบอยู่ขวาเออเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวพีคมกันแล้วได้ให้เธอมาให้มามาแม่พาบบใครบินอยู่ไม่รูด้ด,ด,ดีว่ามาหลังมาตีโดนขึดนเรื่องแมวหลัง ไม่ได้ใครเลยไม่ได้ใครเลยเอ่อมีอะไรดี๋ยวเดีวเด,ดีวเดีวเดี๋ยวเดี๋วตาหลัง ไม่เอาไม่มีใครยุบกลุ Sorry, ่มเตอยโอ้สตอรี่อะไรวะเจียมแอร์เจียมแออีเีใช่ใช่ใช่โอ้ไรโอ้ไร มันน่าจะมีแมวไม่เจอ่เซตนะไม่เจอเซตนี่ไหวะเอาความมนได้ไหมไปเจ้า้ายไปเจ้า้ายกูโดนหอกกูโดนหอบไม่ได้ั่น ใช้เวนเจอร์คิริมี่แมวมั้งตามไม่ได้ด้วยหรอมาตายมาตายมา,า,ยา,า,ยากันนไ้ปะไอซาเลียปะ ได้ยู่นะได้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 ไึ้ได้ไนึได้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 ไ้างหลังได้ไ้ไดได้ได้ได้ดไ้ไดได้ได้ไ้ได้ไดดได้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 ด้มด้้ไไ เจ็บเป็นเจ็บเป็นเจ็บเป็นโอ้เจ็โอ้นดีเหคือแมวคิดิ ดูมนเจอร์สแปมแมวขวานะสัตว์เนะพิ่งหนึ่งแมวหนึ่งเฮ้ย่งโดนมนเจอร์มินเจอร์หนึ่งมนเจอร์ห,รหรนึ่งคอมโดมคอมไม่อยู่แล้วภาพพื้นดินนะ่ะเะดุดปิดวา้า กงตาไกตาโค้หนึ่งโค้หนึ่งเดี๋ตาเดีตา

คิวเปิดไม่ได้วะคิวไรเว่ยเดนหัวมันขนหัวก่อนไปก่อนไปก่นเอาเอาอ้าคิวิวก็ผิดละคิวไอ้ี้ยกูผิดเียไ้กูต้องเป็นหน่วไมเี้ย แมวขวับนแม่แล้วมแวม่อยู่บนพอยเ่ไซเ่ไซโฟกัสแม่้หน่อยดิมองแม่ห้ตัวยิงได้มาเจ็บแล้วขวาขวาขวาโอไซไเบตาเบตาแมาม,ามาข้างบนนะเไหนแร่เน้นะนะเอ้าเบตตาตาย Riot. แล้วหนึ่งทำอทำแมวโดนกาหนึ่งานหนึ่งวันนเป็นเนต้าเป็นเนต้าเนต้าได้เ็นต้าได้คอเตอร์ได้เอเดรียหิวปัดคนแดงหมดเลยใหม่ไม่ได้อีกไอ้เหีย เล่นแคสเล่นแคสเล่นแคสเฮ้ยผมมีก๊อปอะเออกลอปเลยก่อนได้มีทีว่าดีว่ามุ่งมีดีว่าดีว่ามว่งเจ็บเจ็บนะเจ็บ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 เว็บเจ็บเจ็บเจ็บ อยูไปแล้วอยู่ไปแล้วให้ผมไปลากแมวไมอไ้แมวไม่ตายได้เหรวะอย่าสอบได้นะ ดีว่าดีว่าดีว่าหลังกระเจ็บเหลือแต่ว่ามาเร็วเมาเร็วเมาเร็วดีว่าดีว่ามันเกิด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 ตัวเดียวตัวเดียวมั้งใช่ฮิวฮิวฮิวเต็นมันอีก่อนนะแมวแมวหนึ่งอยู่ข้างหลังบ้านเราออยู่ได้นะไม่ต้องไปก็ได้นะแมวแมวซ้ายมือนะนอกแมวซ้ายมือบ้านเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแ้แชทมันจะใครนูนแชท์ปะเส้นแคร์เสแคร์เสนนูนบินรับกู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 กดตายกดตายจ๊ะตายแล้วกูเปลี่ยนมากูเปลี่ยนมา เอเปลี่ยนไปแะไม่ต้องเปลี่ยนมาแด้วยืกูลากแมวลงมาอ่าอยูไฟนี้อยู่กูเข้าสุดนะมมาแล้วด่ามีดิว่ามาแล้วเดี๋ยวว่าไ เราต้งเซฟไหมเซฟไอมเอาดิบ่อนเฮ้ยอยู่ก่อนแว่ไหนอแคทแคปหนึ่งแคเจ็บไอเนต้าเจ็บเนต้าแต่เรอแตะได้นะตองติ๊กได้สวยมากผมว่าผมจะได้ผมามจะได้โอ้โหแต่ละแต่ละแตอกได้เอาได้เน่ย โอ้ไม่พอว่ะอะไรอะไรวันสุดท้ายด้วยนี่วันนี้มันรีไปแล้วไม่ใช่หรอเราวันสุดท้ายมัน<า>ม,ม,มีตีอะไร แมวใช้แล้วที all, ่ว่าขึ้นแมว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 วเป็นอยู่ที่ว่าบอนทีว่าบ่นที่ว่างที่ว่าที่ว่าที่ว่าด้วอาบนนะครับไปยาวไยาวไปยาเอาไปบี้ได้ปหอะเยอแมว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 หนึ่งตะพัดสะพัะ บิ๊กอ่ะบิ๊กมันจะได้หุ่นหรอนะฮึหยาเ,เล่นเล่นโอ้ยบิ๊กเดี๋ยวแมวปล่อยให้ไอ้โคอเราฟอร์มาก็ได้มันเล่นยาก ไปอะยะกาดีเราไปรกยะกาดีเราไประยะกาดีไปรยากันไปเราไประยะเสียจอีเราโฟกัสมันกันแหละ ระวังแมวซีนายนะดูรถฮะแต่แล้วไปแล้วไปรถแล้วไปรถแล้วไปรถมันมาแลยเฮ้ยเยอเสยเยอะนึงดีว่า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 ครึ่งดีว่าครึ่งดีว่าตายได้พี่กดตาย ไมม่ม่แตมมกตก่วยได้มเปิดไมไม่ได้ตุ้ยดีๆครับดีเอาดีทุกคนเดเล่นใหม่ เล่นไหมมีเขาไม่เล่นต่อมันมีส่วนเหลืออยู่นะ okay. เนี่ยโอเคเลิมไม่พอหรอก